รีบมาไปยืนอะไรตรงนั้น นั่งรอเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ๊ยทำไมมันไกลจังเลยเนี่ยถึงหรือยังเนี่ยร้านน่ะฮะ
ความมาเดินสำเพ็งแต่ไม่พกเงินสดจ้า
อ๋อ อดกิน อดกิน
แต่จะพาไปกินหมี่กระเฉดเจ้าดัง
ไม่เฉดแล้วจ้ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่สำเพ็งได้ยินแม่ไหมคะวันนี้แม่ลืมเอาไมค์มา
ให้บอกให้ถือไวเลสมาด้วย อีนี่ก็มาช้า อันนี้ก็รีบจัด ไวเลสไม่หยิบโอ
อันเนี้ยไม่ได้รีบอันเนี้ย้ชิลมากอันเนี้ย
ย
ขอโทษค่ะหนูผิดเอง
ชิลมาก พี่เลี้ยงรีบเอ่ยสามีรีบเอ่ยนี่ไม่ได้รีบเลยนี่ชิลคนนั้นก็คนนั้นก็แบบกดดันคนนี้ก็กดดัน ไม่มีทางเลือก
มาสำเพ็งมาทำอะไรวันนี้
วันนี้จะมาซื้อต้นคริสต์มาสกับอะไรที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะไปจัดให้ลูกชายลูกชายอินมากคริสต์มาสเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้มามีซื้อบ้างไปกันเลยเราจะไปกินก๋วยจั๊บก่อนไหม
อืม อ่ามาถึงจะกินก่อนแล้ว
เหรอ ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็น่ากินนะกินข้าวยัง
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยจ้า
โอ๊ยทำไมมันไกลจังเลยเนี่ยถึงหรือยังเนี่ยร้านน่ะฮะ
กางเกงช้างจ้าเอาไปทำอะไรจ้า
เอาไปใส่คู่กัน
เจอแล้วจ้าความมาเดินสำเพ็งแต่ไม่พกเงินสดจ้าแม่ค้าก็บอกว่าอะไรนะ
ไม่รับโอนค่ะ
เงินสดเท่านั้น
นี่คือร้านประจำของเราทุกเทศกาลนะจ๊ะ
เอาอันนี้ไปปริ้นสติกเกอร์รูปคนในครอบครัวมาแปะแล้วก็ห้อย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 อุ้ยอันนี้ลูกน่าจะชอบ
ขึ้นแล้วจ้ะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ ตอนนี้แบบตากล้องเขาต้องมาหอบต้นคริสต์มาส
คนซื้อเดินตัวปลิวไปแล้วจ้ะ
มาเอาซานตาคลอสนะคะ
วางก่อน
จ่ายตังไปรับลูก ได้เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งครับ
อ๋อ อดกิน อดกิน
เอาเอามาม่าไหม เอาปะ เอาเปล่า
จะจะพาไปกินหมี่กระเฉดเจ้าดัง
ไม่เฉดแล้วจ้ะ
เพลงบอกว่าจะพาไปกินหมี่กระเฉดแต่ว่า ตอนนี้ ซบอกมาม่าไปก่อน
ในที่สุดก็ได้กินใช่ไหมคะ
ได้กินไม่ใช่ไม่ได้กิน
<laughs> ร้านเมื่อกี้เป็นไร
เป็นคนเยอะ
รอคิวนานมากไม่ได้กิน ขนาดสั่งไว้ตั้งชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงกว่าแล้วไปรับลูกค่ะที่รีเจนค่ะ ที่โรงเรียนค่ะ
อ่ะงำ เมื่อกี้ไปสั่งไว้
สองชั่วโมงไม่ได้กินโอ้แม่เจ้า
ระหว่างรถติดนะคะ เราก็มีช่วงใหม่ของรายการคือช่วง เมาส์ผัวจ้า
ตั้งแต่เช้าเลยแปดโมงแปดโมงสิบห้า โทรหาลาเชลสิ ลาเชลตื่นหรือยัง มามีก็ไม่ค่อยโทรติดใครอยู่แล้วอะก็รอก็ทักไปลาเชลอยู่ไหนอะไรเงี้ย เธอโทรหาลาเชลยัง แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ตื่นโทรเลยเดี๋ยวมันไม่ตื่นโทรไปเลยมันตื่นหรือยัง อันนี้ก็ผสมลงเลยนั่นนี่ พาสายพาสายก็ไปรับลูกช้าแล้วลูกนั้นลูกก็ชะเง้อคอรอคือมันไม่ได้ผิดที่ลาเชลเพราะนั้นมันเก้าโมงผิดที่ผัวผัวเร่ง
อ่า
อ้า เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันต้อง ลูกชอบ
อะไรคะ
ทำไมเธอไม่
เซอร์ไพรส์รอบสอง
ใส่ด้วยกันจบสามคน
คนเขาเชื่อหมดเลยนะ
รู้ใจยิ่งกว่าสามีอีกอ่ะโอ้ my god บอกพูดกับนางว่าเนี่ยอยากได้กางเกงไอ้ช้างที่แบบฝรั่งมันชอบใส่อ่ะมันดูใส่สบายดีที่มันเป็นลายช้างอ่ะแล้วบ่นมานานแล้วก็ไม่ได้ซื้อไม่ซื้อไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเจอที่สำเพ็งใช่ไหมก็เลยเออซื้อ
อยากได้เกงช้าง
เฮ้ยแม่ก็เลิกแยกกันเดินไม่รู้ ซื้อมาโปะกันว่ะใส่พร้อมกันเลยจ้า
เขามีกฎระเบียบ้ในการรับลูกแม่อธิบายสิ
ได ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงนะแต่ตั้งแต่แรกมันเป็นแบบนี้ก็เลยทำแบบนี้มาตลอดคือขับรถมาไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงเขาไม่ให้ลงอ่ะตอนแรกที่โควิดหนักๆอ่ะลูกเลิกบ่ายสองแต่ว่าคิวในการรับเด็กอ่ะ มันก็จะมี สมมติลูกเลิกบ่ายสองถ้าเรามาบ่ายสอง เราก็จะได้เจอลูกประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบบ่ายสองโมงครึ่ง แต่ถ้าเรามาตั้งแต่บ่ายโมงหรือว่าเที่ยงห้าสิบเราก็จะได้เป็นคนแรกที่รับลูก
อันนี้ก็รับรูปแบบ
ใช่อันนี้ก็รับทูแบบ drive thru ขับรถมารับแล้วก็
drive thru เหมือนกัน
teacher ก็จะเอาเด็กเอาลูกมาส่งขึ้นรถเลยเราไม่ต้องลงไปเดินรับแต่ถ้าใครเหมือนหลังๆก็มีผู้ปกครองเดินเดินไปรอเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เข้าไปข้างในนะก็คือรออยู่ตรงทางเดินเท้าอ่ะของโรงเรียนอ่ะ รอลูกนะคะนานก็เลยสั่งน้ำที่ร้านมากินมีส่งนะคะแม่ๆที่รีเจนหรือว่าคนไหนแถวรีเจนนะคะอยากทานลองทานนะคะเข้าไปดูเพจนะคะโนตทีไทยแลนด์นะคะขายชานมชาผลไม้ดื่มได้ดื่มดีดื่มได้ดื่ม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 ทุกวันนะคะไม่อ้วนถ้ากินน้อยๆไม่ใช่เพราะว่าหม่ามีก็กินทุกวันเวลาแก้วแต่หม่ามีจะสั่งแบบหวานน้อย
นี่มาถึงขั้นแรกนะจ๊ะ จุดที่สามในการรอจ้ะ รอจุดละชั่วโมงจ้ะ
ใช่ อันนี้อีกสิบนาทีก็จะเดินออกมาละ ค่ะ แต่ว่า โอเค ขอบคุณค่ะ
Hi.
ตอนนี้นะคะไปรับลูกมาแล้วไปกินข้าวมาแล้วกำลังจะเข้าไปบ้าน จะมีเซอร์ไพรส์ให้ลูกชายซึ่งยังไม่รู้ตัว ถึงบ้านแล้วคูเปอร์ดูนะคูเปอร์จะว้าว my god อย่างนี้เลยคอยดูเดี๋ยวไปดูกันนะคะอีกประมาณไม่เกินห้านาที เจอกันที่บ้านครับ ใช่เป็นตะกร้า
You wanna try to hang it
ไม่ก็ฉีดจากข้างนอกเข้าไปฉีดใส่กระจกไง
on a tree? I hang it on the tree. Hang it. Okay.
Thank you หมามียัง เอาละค่ะวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วสำหรับเซอร์ไพรส์ของลูกชายที่จัดต้นคริสต์มาสให้นางก็เริ่มจากไปตามหาต้นคริสต์มาสที่สำเพ็งเนาะ ก็ได้มาเป็นต้นนี้ได้อันนี้มา อันนี้ถูกมากลองไปเดินดูมีหลายแบบ รวมๆแล้วไม่ถึงหมื่นเนาะรอบนี้ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆนาๆอาๆนะคะกดไลค์กดแชร์
กด subscribe.
แล้วก็เอามีดมาสับตะไคร้กันด้วยนะคะขอบพระแครมค่ะ ว้าว